โอ้โหดูฮะหมากผู้หมากเมียทับทิมสยาม น้าเล็ก ชำไว้ในน้ำสองเดือนนะ นี่ฮะ ไปเก็บจากกองขยะมานะที่เขาเอาไปทิ้งตัดทิ้ง เราเห็นว่ามันยังสวยอยู่ นะ ใครที่ดูคลิปก่อนหน้านั้นสองเดือน เขายังเหี่ยวๆอยู่เลยนะเพราะว่าเขาไปทิ้งในขยะไว้หลายวันนะน้าเล็กไปเจอก็เลย จัดการนะนะเอามาชำไว้ในน้ำ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมผลงานที่ น้าเล็ก ชำต้นหมากผู้หมากเมียนะที่เขา ตัดทิ้งนะ เอาไปทิ้งที่กองขยะเห็นแล้วสงสารนะคนที่รักต้นไม้เนี่ยเห็นต้นไม้ที่เขา คือเขาตัดแต่งสวนแหละไม่ไม่ได้ว่าเขาหรอกนะเขาตัดแต่งสวนมันเยอะ ก็เอาไปทิ้งที่กองขยะ นั่นแหละเห็นมันสภาพมันเหี่ยวมันแห้ง ใครตามไปดูก็ได้นะเมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ยนะน้าเล็ก ลงคลิปว่าชำในน้ำนะไอ้ หมากผู้หมากเมียชำในน้ำนะหลังจากที่ เราเอามาชำไว้สองเดือน นะชำไว้ในร่มนะแล้วก็ใส่เนี่ยแหละ น้ำเต็ม ขวดเนี่ย ขวดน้ำเราเนี่ยแหละ ขวดแบบแกลลอนห้าลิตรเนี่ยแหละนะ เนี่ยปรากฏว่า วันนี้แข็งแรงแล้วนะสวยงามแล้วก็เลยเอามาออกแดดมาจัดสวนมาประดับนะ เนี่ยเป็นวิธีการง่ายๆที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เราหลายคนบอกว่าชำได้ในดินนะในดินก็ได้นะแต่ว่า ชำในดินมันมีโอกาสทั้ง เน่าเสียนะโดนแบคทีเรียอะไรเนี่ยทำให้ ต้นเน่าได้นะแต่วันนี้ น้าเล็กชำในน้ำเนี่ย ห้าต้นรอดทุกต้นเลยอ่ะเดี๋ยวไปดู เนี่ยหมากผู้หมากเมีย สวยๆงามๆเลยเนี่ยสีเข้มสวยนะ อันนี้มันอยู่ในร่มมาสองเดือนมันก็เลยอาจจะสี ไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้เรา จะเอาออกมาไว้ในแดดแล้วนะให้โดนแดดแล้ว เนี่ย เห็นไหมฮะ ดู การเลี้ยงแบบง่ายๆนะ ชำในน้ำ ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลารดน้ำนะ นะง่ายไหม หรือว่าสามารถที่จะยกไปวางตรงไหนก็ได้ไปจัดสวนตรงไหนก็ได้ มุมสวนตรงไหนก็ได้นะแต่สิ่งที่ระวังนิดนึงก็คือเรื่องของ มันจะมีลูกน้ำนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ปิดช่องทางนะ หาอะไรก็ได้หาเศษผ้าเศษสำลีมาอุดไว้นะไม่ให้ยุงลงไปไข่ นะเนี่ยฮะ นี่ เราชำไว้กี่ต้นมันก็รอดทุกต้นแหละนะเพราะว่าพวกนี้มันชอบน้ำอยู่แล้วนะเลี้ยงน้ำแบบนี้ก็ได้ นะ เห็นไหม ดูแลโดดเด่นสวยงามเลย วันนี้น้าเล็กก็ พามาชม อีกหนึ่งเทคนิคที่การขยายพันธุ์ ต้นหมากผู้หมากเมียนะ